อันยากถามพี่น้องอยบานเตะาวกพมนตการับมอลสมปองให้รอบวกกันสมปองมาให้เรามีผู้คี้ลอยบ้านเนาะเหตุบุญนำมอลำอินเกนแกะวลาตังี้มาไวตาันีแสดงอยู่บันท่านนี้เฮ็ุบุญลอยบ้านนำมอลำอินเกนแกะวราเวทีก็ตั้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องัเดทีเรียบร้อยแล้ว ก่อนเต,ตเว็เวน,น,กน,กเวนการเก็ดพระพุมนตการกันมากอกันมาสามเพี้นตรงกลาครับต็นนี้กอลลํากอลลัำสลองอยธไา่เนาะสลองของบุญเก็บมุ้งหน่งสองอยางเดือพีน้อกเดืออยางที่หนึง่งกา ทั้งการเ็ดตุผลลอยบ้านนำพอรับอีกธิ์แต่พยายางที่สองแมนในรอประพุทธคู่น้อสามองค์จุดพระพุทธคู่ตำแหน่งรอแล้วสององค์น้ององค์ที่หนึ่งองค์ที่สองอาองค์ที่สามกำลังสีรอมืออุลน้องเบล่าเก่าโมกจะได้ถอยแต่รอ พี่น้องเฮ้าคุยโยไกโยไกคุยยกมะฮู้วามโมทนาอยากมาฮูวมสากคอเสือร์ทิฟต์บัดบ้านคันแย่บัดน้องบัวเน้องเป็นเห็สามองค์ตามบนน้ำกันเนาะอันนี้เป็นน้องน้องบัวเป็นเห็บแบบน้องบัวก็ได้ใส่ซีวัดเทปนี่มิดน้องบัวชัว่าเฮ็ดเขาเป็นเตาหู้เป็นภางอยู่กลางน้องเลย ตอนนี้พัจูดหน้าบอ,อกอเองพัดสามกำลังรอเอาวอมเป็นเจ้าผ่าเป็นสถา,าน้ำกันเรื่อพี่หน่อเรื่องว้าก่อนานหดเอ้ยตัวนหอยตานใดมือมีได้มากบอกในที่มองแง่ในมากจังแต่เวยนจังหูมี่เอาโต้ันมีรวนลงภาคใตไมาอยู่น้ำไตไจหมูโบโบทย ดูจากหน่าคือหมรับกิดแทนคู้ี่ปาดีแดงใหน้าจากใส่เลนั่งนี้ดูหน้าเว้ยสุขยอดมากบัดนี้บ่าวกไปส่ชุดสีาแล้วทำไมเออเอ่อเยี่ยมมากท่านน่าจะเล่าสั้นบ่านว่าโบนันด์เปันใารอันนี้แนนผมาล้ำเสียง บ่ออนบ่ซอดไหลดึงเตยมีบ่ซอดซะถ้าบ่คั่นเอาวางโดดใจครับบ่ต้องแนวกระเส็งเต็มอันนั้น 只要啥了，不要苦的也不用愁眉苦脸。别把茉莉

หอมหมูเย็นห่างไกลชิวบหอมลูกชิ้นยิ่งส้มส้มส้มก็เกิดมาเท่ากันแสนสุขแต่นั้นทั้งแถวจะไปรู้ใจปวดทีมาสมุดใบเป็นของผู้หลานใจที่เสด็จออกมุ่งใจไปไกลไกลเรื่องเขาหาห่างกันแคว้นกันป่าต่างเดือนทั้งนี้ต่างหลายภูเขาสบด้วย เป็นหมอเพชรยิยันน่าปาสนาจ well? ส so มหเุตาแนเนบามาพอที่หน้กะมีแต่ผูน้อยบ่ผูสาวันงแต่เล้งเป็นคนที่บ่ย้านีอาน้ใหอ่ได้แต่เอบ่แต่ละวันทุกวันพี่จะได้สสัค์กินจสั กอาได้ด้วยก้อมาลาด้วขกอดใรเจ้าพี่ก้อนสูบมาาน้าที่อะไรอยากังวลจะมอบมาถ้าแม่ตกลงไปที่ใหนนี่เส้ยพี่โสโลบไญาจะได้บอดัดกับ เป็นเสียดีนี่เงินล่ะจนได้บาตรนาคาจะพักอากดอกไม้เดือนนาไม่เห็นไอ้เงินเสียอะไรแบบนี้เลยโดยเฉพาะเมื่อทางผมเห้นนายกับ้ายก็ยิ้มร่วมเห็นในมือกันเอ็มอานี่เอ็มเอ้มทนผ่านทงเมื่อไหร่เอ็มเอ็งก็มาทรศัพท์กคู่บ้านใครเอ็มเอ็มหัวเขาเฮเฮ็มฮ้อรักอยู่บุงกับแม่ก่แ องคท่เาปนักส่วนในอานลัยขั้นนี้ไปได้จากอาจห่งทองแก้วพระมหาภรมสาะยลอยเจ้าเจาหี้ตั้งโต๊ในเรอนเวรีเอาละขอขอขอใจคัดเป็นกุลเป็นกุละยามีให้มี้โสตุพั ทหารให่พัจะกลับมุมมองะแมุ่ณยักีแต่เาแค่เซลฟหม่คที่ังสิเรศใส่อมีมากพอไม้ได้ลอกับกนดงขอเสียงีมีที่นก่อักษาม้ดสดกันกันเ กันแที่ใส่ป่ากันเทในโอแคพี่ะจุดยูีี่แกกเทีพี่ใส่กะบแตรนั้มาออโอ้โหหใจมาเล็กอุยอมาฟังมวนมวนมวนแคบมาเลมาฟังล่างัใจดเลยกระเนมารคนีมใกไดำใส่เอา วายอย่าล่องลำใส่ยู่ิดเป่เปายังได้ก็เราแต่ลำผู้เดียวมได้อยู่เลยเปอรเซนตบ้างกแล้วลองลำใส่คุกว่าเไาแรกมอแค้นตนไปเป่าอยู่ไว้ที่นี่ดเด้อเแรสเสอมอแค้นตนไปเป่าอยู่วทีพราะว่าคอยอยากล้ำใส่แค้น,นเจเ้ากอจะม้วนม้วนักยอะม้ก เป็นคนไปมนเป็นผู้จัการ็นกาาติจำได้เป็นกับยาแดงเาต่ละเนื่อเป็นงเป็นงไขมันพึงละลายเอาขวาเสือขวายาแดงเยเาะเอาขมานไข่ยาแดงน้ำลายที่เดียวใครพูดให้หันนผู้สาวเวรหงสนมาว่า เก่ามาซิบมาแล้วอยาไทร้ลองเพลงอันนั้นเศร้าสองแรงสองไอ้ฟังเนี่ยได้บ้านเนาะบ้านเนาะได้บ่้านแล้วอยากฟั่งมาสิสิได้บ่นเนาะสิได้บ่นเนาะจะมาเนี่ลยเออสิได้กับสิลองอยู่ลองเนาะเออเอายันยันบอได้สิ่นได้เนี่ยมันนัะเออยันบอได้สิ่นได้เนี่ยบอได้สิ่นได้เนี่ยละซอยุละซอยเออเออสิจ่อสิไขอยู่ เปนี่จอสิใค่ลยึ่เป็นพีจอแล้วหรอนอะฮะอันกูบอกกินเดียร์้วบอกินเดีล้วบออก็สิให้กินอนี้ก็สิเฮ็ดสิสิทำสิทำบีท่ำีที่สะกอนสิทำปีที่การกินสะกอนบนถือสากานอใส่เนี่ยเจ้าขึ้นิ้นขี้นขึ้ เดี๋ยวฟังฟฟัังงกันสักก่อนขั้นสี่ให้กินนี่๋แต่สี่ทำพิธีการกินสักก่ออนย่าถือสากันเด้อเออมันเป็นเค็มเป็นอย่างจอกูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้เออสี่ทำพิธีสักก่อนเอากระดังสีพนั่งฟองก็ใช้กระดังสีไม่ใบชาแน่สี่ทำพิธีกินเสียสักก่อนโอาเอาสี่ท่าพิธีทำแน่เออเอา การการเป็นการที่แม่กทิเยียบลูกทีมแล้วก็เห็นกันยอกันซื้อแม่แท่กะอยากให้ใส่ของขุดแล้วั่งูวายเั้นพีลาร่าเดี๋ยว่่าอยากแสบปันเลมาเด้อพี่น้องวัดบ้านกันแย่งวัดหนอบเด้อแถวเิแรงมีมอลําเรืออ่เดดจสองแรงสองเหอดงา บอกว่าที่กินแต่บุษจั่กินต่คืนโอ้ยเป็นตาตายกู้เี่ยส่วนใหญ่โอ้ยจะไดกอะเสเลีได้บ่าสองเล่นซีบบ่เอาสิพยายามให้กว่าครึ่งนึงเออ้ไหมแต่เ้าสองเล่นสองกับซีบบ่ไหวเลยแต่ด้ว่าเ้าสองเล่นซีบเป็นยังไงอยู่ผู้ล่งคน

พวกบ่านเนี่ดรถพวกเขามาอยี่คุณต้องใส่แม่ติดตีไม่ไหวพวกี่ไม่ค่ความสามารถเท่าไหร่คือพลังสมปองจะพบ่เป็นอย่างสมปองสยามหละตาชีรนแอร์ลำล่างไว้แงท่เสาไฟฟ้าพ่อทีพ่อกันไล่ปีตังแต่ข้าวมากเอาเสีอักณะสามแม่แม่แม่คุณดีกว่าเ่าไล่ปีกันเขามาที่ต้องย่องสมปอง แต่ขวางไปพ, okay. พ,พุูดตรงย่องอีกีบมานเดี๋ยวคอยบอใครก็ได้เจ้ารออ่ะรอบอลแล้วบอลแลวก็บซีลอยีเขาคุมไทยโดนบอได้ไม่ได้จริงๆเออเซเว่นเซเ่นอออป่าวโอ้กันกันคันใส่เวทตาแล้วนี่ย่ามลุ่มห่านนี่ให้เหยียบคันแรกก่อนเด้อหมายถึงบันไดเนี่ยนะเอออย่าไปเหยียบคันสุดท้ายเลยเด้อบันไดเ็ดมาแล้วขึ้นบ้านเออแขวงเงี้ยนี่ แม่ล่อยู่อันทังเมื่งไสพ้ทอธบานมองไข่ปลาข้อยแท้ไหวตุ๊กขันไบอกว่ามันเป็นที่ขวาย่าเก็แล้วตุ๊กขันไหนขั้นเือและพเอยตุ๊กขันไหแม่บ่เป็นมลรคสุนตรกอกันนะกับเป็นว่าธนัดแต่รับตาขี่มอเตอร์ไซค์เนาะธนัดแต่รับตาขี้รถบ๊ะโบ่ะธนัดรับตาลงเวทีเนาะ อ่านเมนไว้มีงานเพื่พ้นท้องมีงานเทื่อนหนาอกกพิ่นไปห่วงวุ่นนั่นเลยเดบดก้าวสาวก็ซื้อแต่ว่าแตยังเลยแต่ว่าแต่ว่าเอกพ้นพ้นต่างๆโบราณแบบบ่อบ่ยราแต่พี่น้องแฟนงจะมาซักอย่างแบบทั้งขันยว่เพราะใครมาเป็นงบโจหรือใมาตาแดดเป็นโบเจยาเจะเงาตาแดดทุอย่าง เป็นกัญญานแดดดอกบ่แต่และเนี่ยเพัญญาเพัญไขมันพิ่นละลาย่เอาขอเสียงคนกยานแดนดเลียเนาาณแดย่็งแาก้นผู้สาวบนหอดเป็นมาวานว่เก่ามาซิมาแล้วอยากให้ลองเพลนงนั้นเสาสองแรงสองอะไรต่งไก่บัน้อไ่มาแก้มแล้วอยากังมาเสร ชิไดย์บัวน้องชิได้บ่น้อจังวานี่เฮะจังวกันชิได้กับชีหลอมยู่ลอมน้องเขาเนี่ยยันกว่าได้ซ้นได้เนื้อมข้หนาเอาความใจได้หลายกับใจได้หลายพี่พ่อญแม่เนี่ยดังกับกอาหนังอินเตงหลักขยายทีพี่น้องทุกทุกท่านแล้วก็เอฟซีที่มาจากทั้งฝั่งไทยนะครับผมขอบใจได้หลายเมนว่าเอกกพุ่นเด็กมะฮวม ส่งดวงนินยามของหมอกเย็นแตงบุญเทพความบุญครบลอยวันนะครับแต่ว่าเกิดขึ้นจะบอกไว้ในหลังว่ามีภารกิจข้อเสร,รินอยู่ทั้งเมืองไทยเพล่ะทั้งจังหวัดอุ่นดอนจำเป็นต้องนะได้อยู่จำเป็นต้องเดินทางมันจะเลื่อยวันยูตอนแรกวันยูตอนแรออกเอาเป็นว่าอ่าพูดสีห้องต่อไปนี่เศร้าซึ้งเศร้าสองแรกสามดูสีพื้นมาแล้ว ตาบาสำหรับเอเออพจนอ่าเสียวไว้สำนีกสักคนขอบพระคุบเจริหลายดอกยินแจงไปพุนน่นกับมีจานรุ่นมเมฆกับเพิ่นเบิ่งแง่งดูแลเวลา่นอกกินแจงมาอยู่แล้วย่ำจานรุ่นจะเปียกเอกพจน์กาวมาทั้งทีกับขอพี่น้องเบิ่องแง่งดูแล้วเป็นพี่เป็นน้องก็ได้เป็นน้องเด้อขอบพระคุบเจริหลายขอทุกคนอยู่ดีไม่แห้งบานยื่นเบิดสุขสุขคนผู้ที่สารต่อจากนี้ไปแมนอดองทรายนะครับมารับข้ามใบ อาจารย์สมปองอรายการต่างๆคนดีจะได้นันกินสุดแทแต่เพิ่นขอบใจหลายๆเธอขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆครับ